เฮ้บายจ่อยนี่ตัวว่าวันนี้ครูได้ทำความดีกันแล้วพวกเธอว่า คือปันนี้ลูกเล็กหัวเช้าครูไปสนองนโยบายรัฐแล้ว เขาบอกว่า ให้จอดรถไว้เรือนแล้วเก๋รถเมล์ทีนี้ครูไปเก๋รถเมล์ด้วยแล้วหัวเช้าอะ ครูไปเก๋รถเมล์มา แล้วทีนี้พอนั่งไปได้สองป้ายลูกว่ามันมีคนพิการเป็นคนพิการขานะไม่มีขาแต่ก็ถือไม้เท้ามาไงลูก แล้วตู่มาแล้วไม่มีที่นั่งเธอว่า ไม่มีที่นั่งแล้วครูไม่ได้ตำปลือแต่ว่าพอไม่มีที่นั่งครูเห็นดูก็กัน หันซ้ายแลขวาครับ คนนั่งตากริบปอกกริบปอกไม่ยกขึ้นให้เพตัว ทีนี้ครูเห็นก็งงเงงงเงมือก็จับไม่ได้เพราะจับไม้เท้าลูกโหนราวรถเมล์ก็ไม่ได้ทีเนี้ย ครูก็เลยสงสารเขาครูเลยยกขึ้นไปเลยทีเนี้ย ครูยกขึ้นแล้วก็ไปอุ้มคนพิการ แล้วก็ ให้เขาโหนกับราวรถเมล์ และถือว่าพอก็ไปโกนครูก็กลับมานั่ง และครูนั่งเลยเขาด้วยความภูมิใจในตัวครูนะ ก็โกนอยู่ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุกดิกดุกดิกกันเตอว่าน่าเห็นดูนี่พอรถเยซ้ายเยขวาเตอว่าเตียดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งไปเหมือนรุ่งดิ้งว้าวอะไรเตอว่า แล้วครูกลับมานั่งภูมิใจว่าครูได้ทำความดีแล้ววันเนี้ยพวกเธอว่าครูเก่งไหม เก่งไหมเธอว่า